กล่องในเด้อ
เขาตัวไม่ได้ต้องสีเขาที่นี่นะ
หมอดเข้าบ่
อัดดีดี
เอาช้อน ไหนอ่ะเสียบไว้
ใช่ น้ำจิ้มปลาหมึกน้ำจิ้มกุ้ง
เด้ ใช้อยู่
ยัดใส่หมูตัด เออมัน
สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวตีพากิน ปีใหม่ไทยมื้อนี้ยำหอยนางรมพี่น้องแล้วมีกุ้งมีหมึกพี่น้องพี่น้องหลายแห่ง มามามาพ่อข้อง ยำหอยนางรม สื่อหอยนางรมมายำให้พ่อกินพ่อมากิน
ไข่ แขนเป็น
ไม่มีนะคะ อ๋อสักครู่ค่ะ
กินยังบ่ได้เลยบ่พ่อข้องเอ้ย
แขนไข่แขน ผิด
พิษอาหารทะเลบ่
กินยังบ่ได้ยัง
เออ
มือต้องการนั่งยกมือโอ้มืออันผ้าบ้าน
บ้านดงบ่เว้ย เออ บัดสิเป็นก็บ่ยากเด้อม่วน
เฮ็ดจังได๋
บ่ปากเลยเนาะ
โอ้ยอาบน้ำปากเลยปากน้ำอาบน้ำ ห้อง
นี่เนาะสาวตี้บ่มานี่นะสิให้ผู้ใดเป็นพิธีกรนี่ นะ โอ้
โอ้ยไม่ต้องกินน้ำโคกดอกลูก
เอาเอาอาจังสั้นบ่สาวตี้ นะ สาวสาวตี้พาแซบนี่ เอาเอาจังสี่สามมือนี่มันมันมีมาอยู่ สองอย่าง เอ้ยอย่าสองภาษาเนาะ
เอายังไง
มาเด้อมาเด้อกิน
อันอัน
ผักชะอม
อันนี้คือผักชะอมนะครับเนี่ย
บ้านน้องเรียกผักขา
แล้วอยู่อยู่อยู่นี่เอิญเอิญหยังเนาะนี่เนาะเออเอามันนี่เอาเนี่ยอันนี้ผักหยังเนาะ
ผักขาผักขา
อันนี้ผักขาด้วยครับนี่
อันนี้ผักกระแยงแล้วนี่ผักกระแยง
ไม่ อันนี้ผักขะแยงเขาบอก แต่ว่าอันนี้ที่บ้านนะเอิญผักอีออมด้วยครับนี่
มาเด้อสาวตีบ่กินบ่ละกินข้ากินเองมามากินน้ำกันนี่
เอาไปนี่มีของหลายอย่างนี่สาวตีนี่
สงกรานต์วันปีใหม่มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้หอยนางรมอ่ะ
แฟนคลับสาวตีบ่ละกินข้ากินเอง
ความบอกว่ากินน้ำอยู่
ยังยังไม่มาเลยไอ้ บ้ายังเป็นหยังเลยนี่
มันต้องสู้บอกอะก็บ่เห็นคน
บ่ได้เลยครับ
ไออันนี้เขาเรียกว่าผักชายานะเนี่ยอยู่อยู่ที่นี่เอิญผักหยังนี่ อ่าอันนี้อยู่อยู่บนนี่เอิญผักชูรสนะครับนี่ แต่นี่เขาเรียกว่าผักชายา หรือว่ามะละกอกินใบ
ไป
อ่ามะมะละกอกินใบ ไหนมีมีอย่างอีกโอ้ยหนอ มือนี่สาวตีคือจะให้มาแปลให้หนอ ไอ้นี่ บัวบก หรือหรือว่าอะไรอย่างนะผักนอกผักนอก
ผักกระเฉดผักกระถิน
อันนี้ผักกระถินเนี่ย อยู่อยู่ที่นี่เอิ้น
ผักกระเฉด
ผัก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 เกษตรเกษตรบก
ไปเอิ้นลูกสาวไปกินแม่
เกษตรบกนะเนี่ยต้องเอิ้นเกษตรบกด้วย ถ้าเกษตรน้ำมันจะเป็น
โอ้แล้วจะเอิ้นเรา
มันเด้อพี่น้อง
ผักผักอะไรอย่างเกษตรน้ำอ่ะ
ปลาหมึกปลาหมึก
เสียคือกันเสียเสียน้ำเสีย
อ๋ออันนี้เกษตร โอ้ ไปสาวตี
เพราะแม่นพ่อกินซื่อๆเพราะว่าบ่บ่ต้องบ่ต้องบรรยายหยังแค่กินซื่อๆแล้วก็เอิ้นเขาเขา
เพ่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 
มันบอนี่
เป็นปกครองนะ
มา
ซ่อนสอมห้องมันมีบ่ หาหาเบิ่งข้างในเอาออกมาเบิดแล้ว ม้วนเมียนไว้นะซ่อนสอมซ่อน
มาเลิกกินตับ